สวัสดีครับ อยู่ผมตูมตามซาวด์คนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแกะกล่องรีวิวนะครับ อัปเดตสต็อกกันสักนิดนึงนะครับนะ วันนี้มีสินค้าเข้ามาล็อตใหม่นะครับ เป็นเสียงแหลม แหลมจานขนาด 4 นิ้วนะครับนะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ราคาพร้อมส่งไปเลยนะลูกค้านะ ใครจะเอาไปพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางเลยไม่ต้องโอนก็ได้นะครับนะ ตัวนี้เป็นแหลมจานขนาด 4 นิ้วนะครับ เป็นสีดำๆอย่างเงี้ยนะฮะนี่นะครับ เป็นสีดำๆอย่างนี้มาพร้อมกับ C นะครับนะ CDV 335J นะครับ ทนกระแสไฟที่ 250 โวลต์สวยๆเลยนะครับนะ ผมแถม C ให้ไปด้วยนะครับ ในกล่องเข้ามาอย่างนี้เลยนะฮะ เป็นสีดำๆอย่างนี้นะลูกค้านะครับนะ เป็นแหลมจานขนาด 12 มิลครับนะโหดๆทนๆกันไปเลยลูกค้านะ โคตรสวยเลยนะครับนะลูกค้าเนี่ยนะครับดูครับเป็นสีหน้าดำอย่างนี้นะครับ ใครที่ชอบหน้าดำๆอย่างนี้นะครับ ส่วนวอยนะครับถ้าเกิดว่านะวอยผมมีขายนะครับ แยกขายตัวละ 60 บาทนะครับนะวอยนะครับนะรับไปครับนะแหลมจานตัวนี้ครับรับไปครับคู่ละ 300 บาท รวมค่าจัดส่ง 300 บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทางไปเลยครับลูกค้านะครับนะมีมาไม่กี่ลังลูกค้านะครับมีมาแค่ 4-5 ลังเท่านั้นเอง1ลังก็มีแค่ 20 คู่นะครับนะ รับไปคู่ละ 300 บาท รวมส่งแหลมจานทนทนถึกๆแรงๆนะครับนะขนาด 4 นิ้วนะครับใส่บล็อกเดิมได้เลย 4 นิ้ว ใครที่แหลมจานไม่ใสนะครับนะไม่ทนไว้ขาดนะเปลี่ยนใหม่ได้เลยลูกค้านะครับนะ ราคาเป็นแค่ 300 บาทนะครับรวมส่งเก็บเงินปลายทางไปเลยโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดในการติดต่อสั่งซื้อไว้ที่หน้าจอนะครับนะสำหรับวันนี้ตูมตามซาวด์ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ นี่เป็น YouTube ใหม่ของผมนะครับนะฝากกดติดตามช่อง YouTube ตูมตามซาวด์ช่องใหม่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ